ท่องคาถาไม่เห็นชีวิตจะดีขึ้นขี้เกียจท่องจังเลย ใครเป็นอย่างนั้นบ้างคะ การท่องคาถาเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าท่องผิดความหมายก็เปลี่ยน ถ้าท่องแล้วจิตไม่นิ่ง จิตไม่มีกำลัง ก็จะไม่เห็นผล พินจะมีเคล็ดลับที่ง่ายกว่านั้นนะคะสรรพวิชาหลายเขาก็จะมีครูบาอาจารย์ค่ะ ก็ต้องรู้เคล็ดลับในเรื่องของการบูชานะคะ บางคนก็ใช้เป็นวิธีการท่องคาถา บางคนก็ใช้เป็นวิธีการถวายของนะคะ พินจะมีเคล็ดลับที่ง่ายกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือการตั้งจิตให้จิตเปิดนะคะ ง่ายๆสบายๆค่ะ วิธีการตั้งจิตให้จิตเปิดนะคะ ใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีนะคะ หลายคนค่ะได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วนะคะ ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินครั้งเดียว ก็ปรากฏว่าโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภการค้าขายคล่องตัวมันง่ายมันดีขึ้นมากๆเลย ก็ไม่ต้องใช้เคล็ดลับของการตั้งจิตให้จิตเปิดก็ได้นะคะ แต่บางคนอยากจะมีโอกาสมีช่องทางมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับรีวิวที่เข้ามาเยอะมากๆ ก็ใช้ความลับของการตั้งจิตให้จิตเปิดได้เลยนะคะ ซึ่งพินจะส่งไปพร้อมกับเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน อย่างตัวพินเองพินก็ใช้ความลับนี้นะคะ เพราะพินอยากมีโอกาสมีช่องทางการเงินการงานโชคลาภเข้ามามากเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไหนๆเราก็รู้ความลับแล้ว เราใช้ความลับดีกว่าใช่ไหมคะ ใช้เลยนะคะ ใครที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้ว ใบยาวใบนี้ราคาใบละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ พุทธคุณด้านในจะหนุนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินที่มาจากโชคลาภ การเงินที่มาจากณเมตตามียันนำโชค มีเครื่องรางในดูดเงินใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องใส่เงินเหรียญและมีช่องใส่บัตรสายคล้องถอดเก็บได้ด้วย ช่วงนี้กระเป๋าสตางค์ใกล้จะหมดแล้วจ้า